ขอเด้อท่าน ผอ. เอ้ย สมชื่อว่าคนหนองฮีเพิ่นดีหลาย อันใดอันที่หนึ่งของประเทศแม่ท่าน ผอ. ฉันอ่านเบิ่งอำเภอหนองฮีเป็นที่หนึ่งของประเทศ ให้เจ้าอันงามกว่าไผเด้อ เอาบาด ผอ. ทางนี้ก่อน บาดจั่งสิไปปลูกให้อัน ถือไม้บาด ท่านผู้อำนวยการ ผู้วินเอ้ย มื้อนี้ฮ้ายกวดหนีดีกวดใส่ เจ้าเป็นผู้ปกปักรักษาโรงเรียนหนองสไล ให้อยู่สุขกินเย็น กะด้วยคุณครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่งผู้เป็นหัวหน้ามาปกปักรักษาไว้นี่ล่ะ พร้อมทั้งครูพานผู้รักสมรักษาเขตแคว้นแดนนี้ ก็ขอให้ท่านผู้วินและ ผอ. นี่จงดำเนินงานไปด้วยสะดวกสบายราบรื่น อย่ามีพิษมีภัย ของเสนียดจัญไรให้หลีกลี้หนีห่าง อย่าเป็นอุปสรรคให้เปิดทางเปิดดวง ให้การทำงานพบแต่โชคแต่ลาภ ให้โรงเรียนบ้านหนองสไลได้ผ่านเข้าเขตทักษะที่หนึ่งของประเทศตลอดปีตลอดไปเทอญ สาธุ